สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามาอยู่กับช่อง Nongbank45 ในอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นแมพบ้านนอกบ้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย เดี๋ยวผมจะเลือกรถก่อนนะครับ มีรถหลายคันเลยนะครับ เห็นนะ ทำไมมันไม่ขึ้นมาล่ะรถอ่ะ เอ้า อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น เดี๋ยวนะไม่เอารถคันนี้ อันนี้รถอะไร รถอะไรอ่ะ ทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะ อ๋อนี่ไง มาแล้ว เอา เดี๋ยวนะ โอเค เอารถคันไหนดีเนาะ โอ้มีรถตั้งหลายคันเลย เดี๋ยวนะทำไม เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผมเลือกรถแป๊บนึงนะครับ เอาคันไหนดี เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ดีกว่ารถอีซูซูนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค
เราก็ยังเป็น ที่ แม่จะคน แต่เมื่อถึงเวลา คนก็ต้องจากไปอยู่ดี
ที่วิญญาณตรงนี้ ว่าให้เราน่าจะที่ตรงนี้
เดี๋ยวนะรถดับเหรอ
แล้วก็ยิ่งช้าลงมาก
เดี๋ยวนะทำไมรถดับ
หมอรู้แล้ว
เอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใจไม่ได้
เอ้าอ๋อนี่ไง
ที่นี่มันจะเล็ก ยังไม่น่าหวัง
เดี๋ยวขับใหม่
อะไร
เดี๋ยวนะทำไมรถมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันจะใช้เวลา ค่าที่คุณจ่าย
ทำไมมันไม่มีอันนี้เลยอ่ะเอ้า อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ฉลาด
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยมันค้างจังเลยเนี่ย เอ้า โอเค
พี่ไม่เห็นฉันเลยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ที่ตามหามาตั้งนาน หน้ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หน้าร้องไห้ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวนะรถเป็นไรเนี่ย ทำไมเสียงมันแปลกๆ
ไหนพี่ดูสิ
เดี๋ยวนะเอา
พี่ไปหามาส่งให้หรอ
ทำไมรถอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ยเป็นไรอีกเนี่ย
ฉันหายแล้วจ้ะ
โอเค
ไม่เป็นไรแล้ว
จะได้ขับไหมนอ
แบบนี้นานๆได้ไหม
เดี๋ยวรถก็ดับอีก
ให้ฉันจะต้องตายจาก
ก่อน
เอา
น่าจะหยุดร้องไห้ได้
โอเค
รักก็ยังคงมี ไม่มีใครจะทำลายความรักนี้
เดี๋ยวนะเป็นไรเนี่ยมันค้างหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ฆ่าพวกพี่หรอกค่ะ
เดี๋ยวนะมันค้างหรือเปล่า เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
พี่ยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมเข้าใหม่ เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆทำไมมัน โอ้ยจะได้เล่นไหมน้อ เดี๋ยวผมก็ต้อง เล่นแมปกับดักคณิตศาสตร์ดีกว่า เดี๋ยวนะ เล่นแมปกับดักคณิตศาสตร์ดีกว่า แมปกับดักคณิตศาสตร์ที่ผมอัดคลิปในโทรศัพท์นะครับ กับเฮ้ยไม่ใช่สิ อ๋อถูกแล้วกับดัก คณิตศาสตร์ นะครับ
แบงค์ดูเปล่า
อย่าพูด กับดักคณิตศาสตร์นี่ไงที่ผมอ่านคลิปเมื่อวานนะครับในโทรศัพท์ โอเคเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น คูณเหมือนเดิมนะครับคูณ
ไปได้ไกลกว่าทั้งรถทั้งคุณใหม่ Pulsar Long Life Go Plus เอา ข้าวเหนียวมากจะรู้ได้ยังไงร้านไหนอร่อย
โอเค
ที่ใช้คาร์เนชั่นสิ นั่นไง ตรงนี้ก็มีก็แปลว่าอร่อย
เพื่อนๆอาจจะสงสัยแหละ ตัวเนี้ยไม่ใช่น้องแบงค์45แต่เป็นน้องแบงค์83นะครับน้องแบงค์83เล่นในแท็บเล็ตนะครับส่วนน้องแบงค์45ก็เล่นในโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมบอกใหม่ แท็บเล็ต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมบอกใหม่น้องแบงค์83ในแท็บเล็ตนะครับส่วนน้องแบงค์45ก็ในโทรศัพท์นะครับ
White Purple
ไม่งงกันนะ
ช่วยปรับ
add น้องแบงค์45กับน้องแบงค์83ก็ได้นะครับ
มีออร่าได้เต็มที่
แต่ถ้าใครไม่อยากสะดวก add ก็ ไม่ต้อง add ก็ได้นะครับ
กลับมาอีกครั้งความฉ่ำด้วย
แล้วแต่ จะ add หรือไม่ add ก็แล้วแต่นะครับ
ความฟินที่รักกินต้องไม่พลาด
432เพื่อน
มาไว้ให้คุณ
432
แซ่บเวอร์
อ้าว
5-11 พฤศจิกายน
432ก็ถูกแล้วนี่ทำไมผมตายอ่ะ
9โอ้ยหิวเลยอ่ะ สนับสนุน
ก็ถูกแล้วนี่ทำไมผมตาย โดนอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้
พะโล้เข้มข้นนุ่มเข้าเนื้อ ต้องรสดีเมนูพะโล้สูตรนี้ แค่หมักและต้ม หอมเครื่องพะโล้และกลิ่นสามเกลอ
โอ้โหระเบิดเต็มเลย
โปรซองนี้เพิ่มกลิ่น
ปุ้งเลย
ส่วนซองนี้ก็ถึงเครื่องพะโล้ ใหม่นีเวีย
เอา
ช่วยลดฝ้าและจุดด่าง
30เป็น30เพื่อน
เพราะมี
เพื่อน
ดอกสาร
นี่
ที่ดีที่สุดจากนีเวียรู้สึกช่วยจัดการฝ้าแดดสะสม10 ปี และจุดด่างได้หลายรูปแบบใน7 วัน ใหม่นีเวียลูมินัสไฮอะมิดอลลองเลย
ต่อไปอะไร9 3 27 9 3 27
โดย รถไฟฟ้า BYD M6
เพื่อนมา9 3 27 9คูณ3เอ้ยเดี๋ยวพูดใหม่นะครับ ผมพูดเพี้ยนไม่หน่อย9คูณ3เท่ากับ27นะครับ
งานวิ่งควายประจำปี ประเพณีนี้สืบทอดมากว่า
ต่อไปอะไร
ว่าที่ร้อยตรี
3 5 15
ในอำเภอบ้านดูเป็น
3คูณ5 15กับ5คูณ3 15นะครับ
ยืนกันเป็น
เหมือนกันแม่3กับแม่5นะครับ
ประจำปี2567 มีกิจกรรม
เพื่อเดี๋ยวตาย
ประกวดพืชผลทางการเกษตร
เพื่อนตายยัง
ประกวด
อ้าวเพื่อนตายไปแล้ว
ประกวดควายงาม
ต่อไป10 10เป็น100 พอดี
คือการประกวด ไปเป็นการตัดสิน
เพื่อนมา
ปีนี้ควายชนะเลิศ ได้แก่ควายสีแดงตัวนี้ครับ
ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
ผู้ที่ขี่ควายตัวชนะเลิศมา
อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
จะว่าวหรือไม่
อันดับที่เท่าไหร่ มันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
ดูลีลาของช้างสิงโตตัวนี้เอง
ผมอยู่อันดับที่ 3 น้องแบงค์45คลิปวันเนี้ย
สมกับรางวัลชนะเลิศเป็นที่สุด การ
ผมอยู่อันดับ1นะครับ ไม่ใช่สิ
ด้วย
คลิปเมื่อวานหรือเปล่า
ดูตามรูปการแล้วฝ่ายจัดสถานที่
หรือว่าผมลืม
แน่
เดี๋ยวนะ
แต่ผู้จัดไอเดียเฉียบขาดมาก
เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูก่อน
เพราะงานศพจะไม่มีการแข่งขันเก็บที่
โอ้ผมลืมอ่ะ
เป็นใจฟ้า
94 36 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใครเก็บได้ไหม ดูครับการ
ผมลืมอ่ะ
ที่ควายเริ่มแล้ว
ผมลืมว่า เดี๋ยวแป๊บนึง
บางคนใช้อุปกรณ์แซะขี้ควายออกจากพื้นถนนผู้จัดงานหัวไวมากครับเขารู้
เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมเล่นวันนี้หรือเปล่า
ที่มาเทียบปากน้ำโปร วันนี้มีประเพณีลากพระทางน้ำข้ามทะเล
เดี๋ยวนะ 7 ชั่วโมงที่ผ่านมา
เดียวในโลกที่สืบทอด
อ้าววันนี้เนี่ย วันนี้เหรอ แต่ดูดิ
เรือมีการประดับตกแต่ง
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเรามา
งดงาม ขบวนเรือยิ่งใหญ่มากครับ
เดี๋ยวมันแปลกๆแฮะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ
เฮ้ย
ด้วยเรือพายและ
เรามาอยู่กับช่องแบงค์
จำได้แล้ว ผมอัดคลิปวันนี้
45 อีกเช่นเคยนะครับ
ผ มอัดเองลืมเองนะครับ
ตอนนี้ผมจะมาเล่น map กับดักคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ
ปากตรงคือแหลมที่หู ขบวน
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลย
อ๋อ 7 ชั่วโมงที่ผ่านมาวันนี้แน่นอน
ขบวนเรือบรรยากาศ
เดี๋ยวผมจะ
น่าจะเป็นวันนี้
มีการอัญเชิญพระพุทธรูป
โอเคเดี๋ยวเล่นกันต่อเดี๋ยวผมจะ
นิมนต์พระสงฆ์ประจำเรือ พร้อมประโคมดนตรีพื้นบ้าน
อัดประมาณ 12 นาทีนะครับ
ทั้งโทนกลองยาว และฉาบ
ถ้าผมอัดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงนะครับ
ตลอดแม้จะ แต่ก็ไม่มีใครกลัวฝน
โอเค
ประเพณีลากพระทางน้ำข้ามทะเล เกิดขึ้นมาจากวิถีชีวิตของชาวประมงในท้องถิ่นไม่สามารถร่วมประเพณีลากพระทางบกในช่วงออกพรรษาได้
โอเค
เนื่องจากต้องออกทะเลไปหาปลาตามช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ชาวบ้านจึงต้องเปลี่ยนมาลากพระทางน้ำข้ามทะเล
ไม่รู้ผมจะเล่นแมปอะไรละ
จากการข้ามเรือสวดทุกปี
อ่ะ เล่นแมปกับดักคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ
การ พระคุณแม่พระคงคา ขณะเดียวกันประเพณีนี้ยังถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
เล่นกับดักคณิตศาสตร์นี่แหละ
เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจมากมายเช่นเกาะ
ผมเบื่อไม่รู้ว่าจะเล่นแมปอะไร แมปมันค่อนข้างเยอะ
เกาะตะเคียน เกาะเพตราเกาะสุกร และแหลมจุโ
โอเค
ถ่ายรูปออกมาได้สวยจริงๆครับต้องรูปต่อมาเป็นกระบี่ ที่โรงพัก ตำรวจนายหนึ่งตั้งโต๊ะทำอะไรบางอย่าง
17 70เพื่อนพอดีเลยครับ
และอุปกรณ์เยอะมาก
มาเลย
เพื่อทำอะไร
โอเค 17 70 10 คูณ 7 เท่ากับ 70
คำตอบนี่คือดาบตำรวจเสกสรรอินทร ขบวนงานก็
70 คือช่องเก่าของผมน้องแบงค์70นะครับ น้องแบงค์70
ทุกวันหลังออกเวร
แล้วอีกอันนึงน้องแบงค์
ตั้งโต๊ะ
น้องแบงค์ 53อ่ะ
รับบริการ ตามโรงพักต่างๆ
ผมมันไม่ได้โดนแฮกหรอก แต่ผมเผลอไปกดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
10 บาท
เดี๋ยวนะอย่าอ๋อ 8 5 40
ตำรวจนำไปพนักงานวันละไม่ต่ำกว่า30 กระสอบ เป็นรายได้เสริม
เกือบไปแล้ว
ดูครับ ดาบล้างละเอียดมาก
กี่นาทีละอ๋อ
ถอดทุกชิ้นส่วนของปืนมาดูนะครับ
เกินแล้วพอดีเลย ตอนผมจะมาดูหัวพอดีเลย
ดาบเล่าให้ฟังว่าเคยฝึกอบรมเกี่ยวกับการ
ไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
ประกอบปืน
ไม่เป็นไร
แต่กองสารวุธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดอีกนะครับ
ก็สอนมาก รวมทั้งจะฝึก
พรุ่งนี้วันฮาโลวีนแล้วนะครับ
จึงมีความชำนาญ
ผมใกล้จะเปิดเทอมแล้วอีก2วัน
ดาบบอกว่า
ผมเปิดวันที่
ส่วนไม่ครบ
1 ผมเปิดวันศุกร์ที่
จะส่ง
1 พฤศจิกายน
ในกระเป๋า
2567 นะครับ พศ 2567
ตอนนั้นมีดาบปืนของเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆจนไปเจอตำรวจนายหนึ่งมาปรึกษาเรื่องปืนติดขัด
ใกล้จะเปิดเทอมแล้วอีก2 วัน ผลการเรียนผมออกแล้วแต่ยังไม่รู้นะครับว่าได้วันไหนจริงๆออกแล้วแหละ
แก้ไขได้ ใช้เวลาล้างและซ่อมแซมอาวุธปืน ใช้เวลาล้างทำความสะอาดประมาณ
คะแนนก็ดีอยู่แต่เพื่อนๆยังไม่เห็นไง
ตำรวจท่านใดสนใจใช้บริการติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับ
เดี๋ยวถ้า คุณครู เอามาให้แล้ว ถ้าคุณครูแจกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ ไม่รู้วันไหนผมก็ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้ว โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nongbank45 ด้วยนะครับผม
โบลิเวีย
โอเค บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
ที่กรุงลาปาสเมืองหลวงของโบลิเวีย